สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับ คนค้นพระนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ สำหรับวันนี้มีรายการพิเศษสองรายการคือสิงงาแกะนะครับ มีจานนะครับ สิงงาแกะมีจาน แกะเก่านะครับ เก้าร้อยบาทนะครับ ก็เป็นสมเด็จจิตรลดานะครับนี่ครับ สมเด็จจิตรลดา สมเด็จจิตรลดาพร้อมใบประกาศนะครับ อันนี้ก็เก้าร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับ ดูในเนื้อพระนะครับ มี มวลสารเป็นเม็ดก้อนๆเลยนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ สวยคมชัดนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับ เนื้อออก นุ่มครับหนึกนุ่มครับนี่ครับ สองนี้ก็สวยนะครับ หมายสองนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อเพนะครับ ด้านหลังเขียนว่าเพสองพันนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับหลวงพ่อเพนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีตะไบนะครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีตะไบนะครับ คมชัดเก่านะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขห้าเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อทานะครับ วัดพเนียงแตกรุ่นสองนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ รุ่นสองมีหูในตัวนะครับ มีเนื้อเกินนะครับ เป็นเม็ดๆนะครับเนี่ย การหล่อโบราณนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระวัดพับนะครับพิมพ์ยืนนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเนื้อทองผสมนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขแปดเป็นจอบเล็กนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขแปดนะครับ สวยคมนะครับอ้วนล่ำเลยนะครับ ติดชัดเจนเลยนะครับหมายเลขเก้าเป็นเหรียญพระอาจารย์สิงห์นะครับสภาพหิ้งนะครับ เหรียญพระอาจารย์สิงห์สภาพหิ้งนะครับหลังเป็นยันนะครับ ยันคล้ายๆนกนะครับ อาจารย์สิงห์เนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับนี่ครับ รุ่นสร้างศาลานะครับเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นสร้างศาลานะครับ เทวดาเล่นดินนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ถักเชือกลงรักนะครับ พิมพ์เป็น พิมพ์วัด สะพานสูงนะครับเนี่ย ลงรักถักเชือกนะครับ เป็นพิมพ์วัด สะพานสูงนะครับวัดสะพานสูงนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะครับ พระกิ่งหลวงปู่หมุนนะครับนี่ครับมีโค้ดแล้วก็หมายเลขนะครับ กิ่งหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับหมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับนี่ครับ ตามพื้นเหรียญนะมีเส้นวิ่งเต็มเลยนะครับ ก็มี ลมดำ ยังเหลืออยู่นะบางๆนะครับ หลวงพ่อโอภาสีนะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจืดนะครับ หลวงพ่อจืดนะครับนครปฐมนะครับเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อจืดนะครับ ศิษย์หลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อจืดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หล่อโบราณนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็น มเหสวนหลวงพ่อโบ้ยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ โลหะเป็นย่นๆนะครับเหมือนตามมุ้งนะครับเหมือนลายมุ้งนะครับ เหมือนมุ้งเลยครับเนี่ยเก่านะครับ มีแต่ใบนะครับ อันนี้สิบห้านะครับ มเหสวนหลวงพ่อโบ้ยนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ หลังมีแร่นะครับหลังโรยแร่นะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระเนื้อดินเผานะครับ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับเก่านะครับ เก่าๆหิ่งๆเลยนะครับ พิมพ์ติดชัดเลยนะครับ สิบแปดเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นพิมพ์ขีตานะครับ สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตานะครับนี่เก่าๆนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับเนี่ย ยี่สิบเป็นคุดนะครับเป็นคุดปั๊มนะครับ เป็นรูปคุดนะครับปั๊มนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออ้อวัดม่วงนะครับรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่ออ้อวัดม่วงรุ่นแรกนะครับสิงห์บุรีนะครับ ภาพอย่างสวยนะครับ หลวงพ่ออ้อวัดม่วงนะครับรุ่นแรกนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นพระกิ่งนะครับพิมพ์แต่งนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับนะครับ พระกิ่งพิมพ์แต่งนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ ด้านล่างมีรอยจานนะครับ เมฆพัดเก่านะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านเหมือนกันนะครับ หลังมีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับฝังตะกรุดนะครับ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ สภาพหิ่งๆนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นวัดพระโคนะครับนะครับ เจดีย์นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับอันนี้น่าจะลงรักมานะครับ เนื้อว่านลงรักนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือหลังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ หลวงพ่อรวยวัดท่าเรือระยองนะครับ หลังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ ยี่สิบหกเป็นพระสังกัจจายนะครับหลวงพ่อกวยนะครับออกวัดหนองอีดุกนะครับ สภาพหิ่งๆเลยนะครับ สังกัจจายหลวงพ่อกวยออกวัดหนองอีดุกนะครับนี่ครับ จะมีลูกปลาดุกอยู่นะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเต่าหล่อหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าหล่อโบราณนะครับหลวงปู่หลิวนะครับ ยี่สิบแปดเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ภาพสมบูรณ์นะครับ ยี่สิบเก้านะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ออกวัดไซนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ หลวงพ่อคูณออกวัดไซสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ มีเมตตานะครับ สามสิบนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับปั๊มรุ่นแรกนะครับ รูป เอกลักษณ์แบบปั๊มรุ่นแรกนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์นั่งยองนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับนั่งยองๆนะครับ ติดติดแน่นเลยนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ผมกล่องเลยนะครับเนี่ย ปีสามหกนะครับปีสามหกนะครับ รายการพิเศษนะครับต่อไปนะครับรายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะครับสิงแกะครับ สิงงาแกะมีจานนะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเครื่องนะครับเก้าร้อยบาทนะครับ สิงงาแกะมีจานนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับ ไปเป็นสมเด็จจิตรดาพร้อมกล่องนะครับ สมเด็จจิตรดาพร้อมกล่องนี้ก็เก้าร้อยนะครับนะครับ เป็นสมเด็จจิตรดานะครับ พร้อมกล่องนะครับ นะครับ สมเด็จจิตรดาพร้อมกล่องนะครับ ทองนะครับข้างๆครับ มีมวลสารนะครับ มวลสารนะครับก็มี ใบพระราชทานนะครับเนี่ย นี่ก็เก้าร้อยบาทนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ หรือโทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไปที่ก่อนนะครับสวัสดีครับ